รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกษตรพันล้าน
ช่วงเกษตรทอล์ควันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมเทคนิคการเพาะเลี้ยงไส้เดือน รวมถึงผลผลิตที่ได้จากการเพาะเลี้ยงไส้เดือน ทิศทางของตลาดไส้เดือน จากคุณตุลเดช เจ้าของฟาร์มไส้เดือนเดช ซึ่งตั้งอยู่ตำบล
เขามีวิธีการทำยังไง มีที่มายังไงนะคะ คนที่ชอบสปาพลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามารู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชไหน ดร.ชไหนน้อยแสงนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิไทยนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือมันมีที่มาอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
เดิมจริงๆผมเองก็ไม่ได้คิดว่าดินที่เนี่ยมีความสำคัญขนาดไหน พอได้ไปสัมผัส
เกษตรพันล้าน
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวันครับ
港全边交画架。
我可以送一下文件吗？
可以。第二就是装运港。
协议书做好了，您在这签名。
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ PIM ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพ ด้วยมืออาชีพ PIM
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข 76 ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่อง Pramarn channel ทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เกษตรพันล้าน
ช่วงเกษตรทอล์ค
สำหรับสัปดาห์นี้เรามาติดตามช่วงเกษตรทอล์คต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ช่วงเกษตรทอล์ควันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมเทคนิคการเพาะเลี้ยงไส้เดือน รวมถึงผลผลิตที่ได้จากการเพาะเลี้ยงไส้เดือน ทิศทางของตลาดไส้เดือน จากคุณตุลเดช เจ้าของฟาร์มไส้เดือนเดช ซึ่งตั้งอยู่ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เอาเป็นว่าเราอย่าเสียเวลาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อตุลเดชพเดิมชิดครับเป็นเจ้าของฟาร์มไส้เดือนเดชนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ครับไส้เดือนสายพันธุ์ที่เลี้ยงอยู่นะครับเป็นสายพันธุ์แอฟริกานะครับลักษณะจะไม่เหมือนกับไส้เดือนที่พบทั่วไปไส้เดือนชนิดนี้จะเคลื่อนไหวช้าหน่อยนะครับแล้วก็เวลาอยู่กลางแดดนะครับถ้าเอามาส่องเนี่ยจะเป็นประกายสีม่วงนะครับ ใต้ท้องเนี่ยจะแบนๆหน่อยเป็นสีเทานะครับแล้วก็โตเร็วนะครับ เจริญเติบโตโตเต็มที่เนี่ยความยาวประมาณ14 นิ้วหรือประมาณ1ไม้บรรทัดนะครับแต่ทั้งนี้ต้องมีอาหารสม่ำเสมอนะครับไม่หมดไส้เดือนก็จะโตไปได้ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ลำตัวจะอ้วนนะครับอ้วนประมาณหลอดกาแฟนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะก็จะ ไม่เหมือนไส้เดือนทั่วไปที่เห็นนะครับอีกอย่างหนึ่งไส้เดือนชนิดนี้ก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับเวลาจับนะครับก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของไส้เดือนแอฟริกานะครับจะไม่เหมือนไส้เดือนบ้านที่เราเห็นทั่วไปหรือที่ขุดพบทั่วไปที่เจอนะครับ ครับ วิธีการเลี้ยงนะครับไส้เดือนจะมี2เพศในตัวเดียวกันนะครับทั้งเพศผู้และเพศเมียนะครับแต่ว่าไส้เดือนตัวเดียวเนี่ยจะผสมพันธุ์ตัวเองไม่ได้นะครับต้องมีอีกตัวหนึ่งมาจับคู่แล้วถึงจะผสมพันธุ์แล้วถึงจะออกไข่นะครับ ไส้เดือนก็จะมาสายพันธุ์นี้เป็น สายพันธุ์ที่ให้ลูกดกนะครับโตเร็วกินเก่ง ขยายพันธุ์เร็วนะครับเพราะฉะนั้นพอเลี้ยงไปลึกๆไปเรื่อยๆไส้เดือนเขาจะเพิ่มปริมาณขึ้นเองนะครับถ้าเลี้ยงประมาณ60วันเนี่ยครับจะเพิ่มอีกอย่างน้อย2เท่าเลยนะครับก็ถือว่าขยายพันธุ์รวดเร็วมากครับ อุปกรณ์ในการเลี้ยงนะครับก็จะมี หลายแบบนะครับตามแต่ที่ผู้เลี้ยงจะถนัดนะครับ บางท่านอาจจะ ใช้กะละมังพลาสติกใบกลมนะครับทรงกว้างๆนะครับหรือบางท่านก็สามารถเลี้ยงในลิ้นชักพลาสติกนะครับหรือบางท่านที่มีพื้นที่หน่อยก็เลี้ยงในบ่อปูนนะครับจะ ก่อขึ้นมาเองก็ได้ด้วยอิฐบล็อกครับหรือจะใช้ บ่อทรงกลมอย่างที่เห็นข้างหลังนะครับที่บางที่ก็เรียกว่าวงส้วมนะครับก็หาซื้อได้เอามาใช้เลี้ยงไส้เดือน ครับ นอกจากนี้นะครับก็จะ วัสดุที่ใช้ในการเลี้ยงไส้เดือนนะครับก็จะมี หลากหลายนะครับแล้วแต่ความสะดวกของผู้เลี้ยงที่จะจัดหานะครับก็ ท่านแนะนำก็จะให้ดูในที่มีเหลือทิ้งวัสดุอินทรีย์ขยะอินทรีย์ที่เหลือทิ้งนะครับในบ้านในสวนนะครับเอามาใช้เลี้ยงอย่างเช่นหญ้าแห้งฟาง เศษผักตบชวาหยวกกล้วยนะครับ รวมทั้งเศษผักผลไม้ที่เหลือทิ้งนะครับเอามาใช้เลี้ยงไส้เดือนได้หรือบางท่านที่เลี้ยง ผลิตมูลไส้เดือนเป็นการค้านะครับก็เลี้ยงด้วยมูลสัตว์ล้วนๆอย่างเช่นมูลวัวนมล้วนๆนะครับเอามาเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็ผลิต มูลไส้เดือนขายเป็นการค้าได้ครับ
น่าเสียดายที่ช่วงเกษตรทอล์คหมดเวลาซะก่อน ติดตามชมต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
เกษตรพันล้าน
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมพืช ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี 100%มีฤทธิ์เป็นด่างละลายน้ำได้ ด้วยสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากโมเลกุลของสารหลายชนิดรวมตัวกัน เช่น humic acid ไม่น้อยกว่า 50% โพแทสเซียมไม่น้อยกว่า 60% สารผสมเข้มข้นของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตหลายชนิด กับธาตุอาหารเสริมในรูปแบบของสารดีเล็ก ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลพืชได้โดยตรง ปรับสภาพดินเหนียวให้คลายตัวออกทำให้ดินโปร่งร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวกทำให้ดินดูดซับแร่ธาตุได้ดี รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลย
U Junction Magazine บันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม CSR เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่ม และอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.ujunction.com เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเรา บริษัท TP Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา TP Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท TP Convergence จำกัด โทร 026919306 หรือ 0818136009 www.tpconvergence.com
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ๆบ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข 76 ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่อง Pramarn channel ทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เกษตรพันล้าน
ช่วงเทคโนโลยีเกษตร
สวัสดีค่ะ รายการเกษตรพันล้านวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะสำหรับใครที่ชอบความสวยความงามในวันนี้นี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เราพามาอยู่กับดร.ไฉนน้อยแสงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิไทยนะคะ เป็นสครับผิว เรามาดูกันว่าตรงนี้เนี่ยเขามีวิธีการทำยังไงมีที่มายังไงนะคะ คนที่ชอบสปาพลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามารู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อาจารย์ไฉน ดร.ไฉนน้อยแสงนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิไทยนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือมันมีที่มาอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ไอตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ที่มาจากก็คือว่าจังหวัดปทุมธานีนะครับถ้าพูดถึงจังหวัดปทุมธานีทุกคนจะรู้ว่าเป็นแหล่งข้าวนะครับแล้วก็แหล่งบัวนะครับที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแล้วก็มีการส่งข้าวเนี่ยออกต่างประเทศนะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญก็คือว่า ทางมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยได้โจทย์มาจากจังหวัดนะครับก็คือว่าทางจังหวัดปทุมธานีเนี่ยอยากจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานีนะครับทางวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยเนี่ยจึงได้คิดค้นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องสำอางจากข้าวหอมมะลินะครับเพื่อที่จะทำให้ตัว สร้างมูลค่าเพิ่มของข้าวหอมมะลิของจังหวัดปทุมให้เป็นจุดเด่นและก็ที่สำคัญก็คือว่าของวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามีงานบริการทางด้านสุขภาพและก็ความงามนะครับก็เลยคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อที่จะมาใช้ในงานบริการของวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยครับ
ในเมื่อเราทราบถึงที่มากันแล้ว เรามาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า ว่าขั้นตอนของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ทำอะไรยังไงมันถึงเกิดขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรามีการคิดค้นโดยใช้กระบวนการทางด้านวิจัยนะครับตั้งแต่ก็คือการเลือกวัตถุดิบที่เป็นข้าวหอมมะลินะครับอันที่สองก็คือการสกัดสารตัวที่ออกฤทธิ์ในข้าวหอมมะลิอันที่สามก็คือคิดค้นกระบวนการในการแปรรูปของตัวผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบแล้วเนี่ยเรามีการทดลองกับอาสาสมัครว่าตัวผลิตภัณฑ์ต้นแบบของเราเนี่ยมีคุณสมบัติหรือมีสรรพคุณเป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้าหรือเปล่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นระยะหนึ่งเนี่ยเราได้มีการ ผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ใน สถานบริการสุขภาพของวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยแล้วก็ดูผลการตอบรับว่า Product ตัวนี้เนี่ย มีผลการตอบรับเป็นแบบไหนบ้างและจุดที่เราควร พัฒนาเพื่อที่จะให้มันมีสรรพคุณดีที่สุดเนี่ยก็คือตรงจุดไหนนะครับซึ่งมาวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีตั้งแต่กระบวนการงานวิจัยแล้วก็มีการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ออกจำหน่ายและของวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวสครับที่ได้จากข้าวหอมมะลินะครับซึ่งตัวสครับเนี่ยก็คือ จะเป็นข้าวของจังหวัดปทุมนะครับแล้วก็มีการเอามาผ่านกระบวนการเพื่อที่จะให้ลดการติดเชื้อหรือการปนเปื้อนของพวกเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการก็คือว่าเมล็ดของสครับเพราะว่าตัววัสดุขัดผิวเนี่ยถ้าเมล็ด ตัววัสดุใหญ่เกินไปเนี่ยเวลาใช้กับผิวแล้วเนี่ยผิวก็จะมี ระคายเคืองแล้วก็มีการเสียดสีกับผิวทำให้เกิดการแพ้หรืออะไรต่างๆนะครับเราก็มีการล่อนจนได้มีขนาดที่พอเหมาะนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ยังมีส่วนผสมของสารสกัดที่เป็นพวกโปรตีนหรือกรดอะมิโนที่ได้จากข้าวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เป็นน้ำมันรำข้าวที่เป็นจุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนผสมตัวอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเบสเนื้อเบสก็คือว่าเป็นวัตถุ เป็นองค์ประกอบหรือวัตถุดิบที่ใช้ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์สครับนะครับซึ่งตัวนี้เราจะเห็นได้ว่ามีตัววัตถุดิบเนี่ยครับที่อยู่วางตรงหน้าเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ละตัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่ากรดไขมันนะครับกรดไขมันหมายถึงว่าที่อุณหภูมิปกติเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนแข็งแต่เวลาเราไปให้ความร้อนตรงนี้จะกลายเป็นน้ำมันนะครับซึ่งตัวนี้เป็นสารตัวที่สร้างเนื้อตัวผลิตภัณฑ์นะครับไอ้ตัวนี้จะมีคุณสมบัติเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เวลาใช้กับผิวแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวนุ่มนะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือตัว Emulgin B2 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ากันได้ดีขึ้นเพราะว่าไอ้สูตรของผลิตภัณฑ์สครับเนี่ยจะมี2องค์ประกอบหลักๆเนี่ยเป็น2ส่วนประกอบส่วนประกอบแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าวัฏภาคของน้ำมันนะครับส่วนประกอบที่2เนี่ยเรียกว่าวัฏภาคของน้ำวัฏภาคของน้ำมันหมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำมันนะครับส่วนวัฏภาคของน้ำก็คือว่า วัตถุดิบที่สามารถรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเราจะแยกออกเป็น2วัฏภาคนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้อนุภาคของน้ำกับอนุภาคของน้ำมันเนี่ยเข้ากันได้ดีขึ้นเขาจะเรียกว่าเป็นตัว emulsifier เป็นตัวลดแรงตึงผิวนะครับเราจะใส่ตัวนี้ในตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ด้วยเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่มีการแยกระหว่างชั้นน้ำกับชั้นน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับตัวนี้ก็ไขเหมือนกันนะครับไขที่อยู่ในรูปของกรดนะครับตัวนี้มีชื่อว่าตัว stearic acid นะครับตัวนี้จะทำให้ได้เนื้อสครับที่มีความวาวนะครับเวลาเห็นคุณสมบัติทางด้านกายภาพแล้วเนี่ยจะน่าใช้ยิ่งขึ้นนะครับและตัวไขตัวนี้เนี่ยจะได้เนื้อผลิตภัณฑ์ที่เบามากนะครับ แล้วก็ส่วนผสมถัดไปนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัวผงข้าวหอมมะลินะครับเราจะมีการบดให้ละเอียดแล้วก็มาผ่านตะแกรงร่อนนะครับซึ่งละเอียดมากถ้าสำหรับผิวกายเนี่ยจะหยาบหน่อยถ้าสำหรับผิวหน้าเนี่ยจะละเอียดมากนะครับหรือถ้าสำหรับผิวหน้าเนี่ยเราจะใช้ส่วนที่เป็นรำข้าวมาเป็นตัวสครับผิวนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวนะครับตัวนี้นะครับ ตัวน้ำมันรำข้าวตัวนี้ก็จะมีวิตามินอ e สูงนะครับจะช่วยทำให้ ริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยลดลงหรือจะช่วยเติมเต็มตัวน้ำมันเนี่ยให้กับเซลล์ผิวนะครับเพื่อที่เวลาเราสครับแล้วเนี่ยผิวเราจะไม่ได้แห้งนะครับแล้วก็ตัวถัดไปก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวชำระล้างนะครับเวลาเราสครับแล้วเนี่ยไอตัวชำระล้างเนี่ยสามารถทำให้เซลล์ขี้ไคลหรือสิ่งสกปรกที่ติดกับผิวเนี่ยออกไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คืออ่อนโยนเวลาสครับแล้วเนี่ยจะไม่เป็นฟองที่แรงเกินไปนะครับจะได้ฟองที่นุ่มนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมีสารกันเสียนะครับ สารกันเสียเนี่ยเราจะเลือกเป็นพวก สารกันเสียที่ไม่อันตรายต่อผิวนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นตัว น้ำมันอื่นๆที่ช่วยเสริมทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณสมบัติดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนผสมที่เรียกว่าวัตถุดิบที่จะใช้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สครับตัวนี้ครับ
อืม ค่ะ แล้วในส่วนของตรงนี้ที่ตั้งอยู่นี่ไว้ทำอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ตอนนี้จะแบ่งออกเป็น2อันกลุ่มนี้ก็คือ ใช้สำหรับโชว์ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างส่วนอันนี้เนี่ยมีการชั่งตวงวัดแล้วก็คือจะตอนสาธิตในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้ก็คือชั่งมาเรียบร้อยแล้ว
ก็คือจากพวกกันนี้แหละแล้วก็เอามาชั่ง
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นตัวโชว์อย่างเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
ช่วงถัดไปเนี่ยก็จะมีการสาธิตในการทำผลิตภัณฑ์จากสครับข้าวหอมมะลินะครับ
ค่ะ
น่าเสียดายที่ช่วงเทคโนโลยีเกษตรหมดเวลาซะก่อน ติดตามชมต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
เกษตรพันล้าน
หากเปรียบโลกกว้างเหมือนทะเลที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ และองค์กรคุณเปรียบเสมือนหอยตัวนี้ที่กำลังก้าวออกไปสู่ทะเลอันกว้างไกล แต่ยังไม่มีผู้ช่วยให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ เราจะเป็นแสงที่คุณมองเห็นนี้ ช่วยนำพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะบริษัทเราบริษัท TP Convergence จำกัด มุ่งมั่นที่จะพาองค์กรคุณสู่ความสำเร็จแบบพึ่งพากัน เราอยู่ได้ คุณอยู่ได้ งบคุณมีเท่าไหร่ เราทำให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการ ด้วยบริการด้านการตลาดครบวงจร ประชาสัมพันธ์ โฆษณา การตลาด ตัดต่อวิดีโอ Presentation งานออกแบบสิ่งพิมพ์ทุกรูปแบบ งานพิมพ์ทุกชนิด รวมถึงการผลิตของพรีเมียม ไอเดียเก๋ไก๋ ทุกอย่างขอให้คุณนึกถึงเรา TP Convergence พร้อมจะช่วยให้องค์กรคุณสู่ความสำเร็จ บริษัท TP Convergence จำกัด โทร 026919306 หรือ 0818136009 www.tpconvergence.com
ปัญหาเกษตรกรไทยที่ผ่านมา ปุ๋ยแพง ปุ๋ยเกรดเอกระสอบละเป็นพัน ใช้ได้แค่ไร่เดียว น้ำหนักมากแบกไม่ไหว ค่าขนส่งแพง ต้องจ่ายคนหว่านปุ๋ยกระสอบละ 50 บาท เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ด้วยนวัตกรรมทางการเกษตรนาโนแท้ ซุปเปอร์กรีนนาโน 1 แคปซูล เทียบเท่าปุ๋ยเกรด A 2 กระสอบ 100 กิโล ใช้กับนาข้าว พืชผัก สวนครัว และดอกไม้ ผสมน้ำ 80-200 ลิตร ใช้ได้ 2-4 ไร่ ยางพารา มัน อ้อย ปาล์ม และผลไม้ ผสมน้ำ 60 ลิตร ใช้ได้ 1-2 ไร่ เป็นมหาศาลอาหารทางการเกษตร ใช้เพียงตัวเดียวก็สามารถปรับปรุงดิน เร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล ดึงช่อ แตกกอ ผลดก ดูดซึมเร็ว ทนแล้ง ทนหนาว ไล่เพลี้ย ไล่แมลง และหอยเชอรี่ 1 แคปซูลเพียง 150 บาทเท่านั้น โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ ต้องแคปซูลสีเขียวเข้ม พิมพ์คำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโนเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษ 10 แคปซูล ราคา 1,500 บาท 20 แคปซูล ราคา 2,000 บาท แถมฟรีอีก 5 แคปซูล 120 แคปซูล ราคา 7,000 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะพบกับมหาศาลอาหารทางการเกษตรด้วยตัวคุณเอง โทรเลย โทรเลยครับ
ปุ๋ยแคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
อยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ อยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อยากรู้ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรใหม่ ๆ บ้าง อยากรู้ข่าวรู้ข้อมูลทางการเกษตรมากกว่านี้ อยากสุขภาพดีด้วยเกษตร
ปัญหาทั้งหมดไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณหยิบรีโมทกดเลข 76 ดูรายการเกษตรพันล้านทางช่อง Pramarn channel ทุกวันเสาร์เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้คำตอบทั้งหมดที่ต้องการแล้วค่ะ
เราต้องคอยวิเคราะห์ยอดขายย้อนหลังอยู่เสมอนะคะ กิติเชิญจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์ยอดขายวันต่อวัน
港全变叫画架。
我可以送一下文件吗？
可以。第二就是装运港。
协议书做好了，您在这签名。
ถ้าเราวิเคราะห์สภาพอากาศได้ล่วงหน้า ผลผลิตก็จะมีความแม่นยำสูง
ที่ PIM ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเราลงมือทำจริงทั้งสองด้าน สร้างมืออาชีพ ด้วยมืออาชีพ PIM
U Junction Magazine บันไดสู่ความสำเร็จ สื่อนิตยสารการศึกษารายเดือนแจกฟรีแนวใหม่ ที่มีทั้งกิจกรรมแวดวงการศึกษาและกิจกรรม CSR เพื่อเยาวชน แนวไลฟ์สไตล์ สามารถอ่านได้ทั้งรูปแบบรูปเล่ม และอีบุ๊ก โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.ujunction.com เพียงแค่นี้คุณก็สามารถอ่าน U Junction ได้ง่ายนิดเดียว
เกษตรพันล้าน
ช่วงสีสันเกษตร
เดิมจริงๆผมเองก็ไม่ได้คิดว่าดินที่เนี่ยมีความสำคัญขนาดไหน พอได้ไปสัมผัสได้ไปตรวจสอบและได้ไปคลุกคลีอยู่กับ การทำดินปุ๋ยหมักของชุมชนนี่นะครับ ผมก็คิดได้เลยว่า โรงเรียนเราน่าจะมี แบบเนี้ยให้มันพอเป็นแนวคิดของนักเรียนได้ จากนั้นมานะครับ ผมก็ทำโครงการเสนอไปยังอินทัช ก็ได้รับการพิจารณานะครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้มาแคมป์สนุกคิดกับอินทัชที่โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคมค่ะ ก็อยากมีจิตอาสาบ้างค่ะ คิดว่าดีนะคะ เพราะว่าได้ มีโอกาสได้เข้ามาช่วยเหลือชุมชนและน้องๆในโรงเรียนนะคะ
หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารกลางวันเสร็จ เราก็ได้ออกเดินทางไปที่บ้านผู้ใหญ่ ก็ได้ไปเรียนรู้ เกี่ยวกับชุมชนว่าพื้นที่นี้เป็นยังไงทำอะไรนะคะ ก็คือได้ข้อมูลมาว่าทำอาชีพเกษตรกรรม แล้วก็เลี้ยงสัตว์แล้วมีอาชีพเสริมในการเก็บใบไม้ เพื่อที่จะมาทำปุ๋ยดินนะคะ การเก็บใบไม้เนี่ยเป็นรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนนะคะ ไปบ้านผู้ใหญ่กลับมาแล้วนะคะ เราก็ได้กลับมาที่โรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะสรุปข้อมูลองค์ประกอบรวมในชุมชนนี้นะคะ เพื่อที่จะมาสร้างศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชนค่ะ
นี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการเข้าค่ายแคมป์สนุกคิดกับอินทัชนะครับ ในวันนี้เราได้รับฟังคำบรรยายจากสมาชิกสหกรณ์ซึ่งเราได้รู้ว่าสหกรณ์คืออะไร